วันนี้ Mommy and Milly เราจะมาทำริบบิ้นดอกกุหลาบกันค่ะทุกคน ลักษณะของดอกกุหลาบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงของเทศกาลวันแห่งความรัก หรือว่าวันวาเลนไทน์ที่ใกล้จะมาถึงนี้ ทำเป็นช่อใหญ่ๆไปให้กับคนที่รักก็เก๋ไปอีกแบบนึงนะคะ หรือว่าจะทำตกแต่งชิ้นงานไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเครื่องประดับก็ได้หมดเลย วิธีทำไม่ยากว่าแล้วไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ ดูๆแล้ววิธีทำไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ยังไงลองทำกันดูค่ะ เขาว่ากันว่าดอกกุหลาบสีน้ำเงินเนี่ยหมายถึงยังไงฉันก็รอต่อให้ความรักของเราเป็นไปไม่ได้ โอ้โห ฟังแล้วเศร้าใจจังเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าแอบชอบใครอยู่แล้วแล้วก็ต้องรีบทำดอกกุหลาบสีน้ำเงินเนี่ยไปให้เลยค่ะ เขาจะได้รู้นะคะว่าเรายังรอเขาอยู่ถึงแม้ว่าจะเป็นไปไม่ได้ก็ตาม ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy watching this video ค่ะ ยังไงชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ Mommy and Milly ด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขในช่วงของเทศกาลวันวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้ด้วย วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ